ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงฆ์ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระสิอาน ในอนาคตการนี้เทิน สาธุ ครับพรุ่งนี้เป็น วันพระ วันนี้เป็นวันโกนนะ วันโกน วันโกนก็โดนไม้เรียว วันพระก็ต้องทานข้าวเหนียวอ้าวว่ากันอย่างนั้นนะ ครับก็ เดี๋ยวพรสงฆ์จัดพระสวยๆให้ชมสัก สองสามองค์นะ เอาวันนี้จะหยิบพระเนื้อทอง สำริดให้ชมนะ ลองดูกันสิว่า จะถูกใจขนาดไหนนะ บางท่านก็ชอบขอมานะผมก็จะจัดให้นะ ไม่กี่องค์นะครับ สี่ห้าองค์นะ ขอมาก็จัดให้ชมนะครับเออ เป็นการถูกใจ หรืออะไรก็ว่ากันนะ ห้าองค์พอนะครับอ้าว วัดชัยโยองค์แรกเลยนะ เป็นเนื้อทองสำริดเออเอาละครับ สวยงาม แบบของพรสงฆ์อ่าวัดชัยโย อ่า นะครับองค์แรกนะชม อากาศดีนะครับ กรมอุตุก็บอกว่าแหมเดี๋ยวภาคกลางเรานี่ฝนตกเยอะนะ วันนี้นะ เอออ่าฝนตกเยอะเพราะฉะนั้นต้อง นี่เนื้อทองสำริดตะกับล้างเอารักสีแดงออกแล้วนะ สวยงามมากนะ เป็นวัดชัยโยวรวิหาร อ่า อ่าครับ ใครมีก็เก็บรักษาไว้ให้ดีถ้าไม่มีก็ พรสงฆ์พอจะมีจะแบ่งให้นะ นี่สภาพเดิมๆก็เป็นแบบนี้นี่ล้างเอารักออก ก็จะเป็นเนื้อทอง วัดชัยโยนะ แหม่ พูดถึงพี่กิติเคอแฝนไปบอกโอ้โห มีแต่คนชม อ้าว องค์นี้สวยนะครับ เหมาะข้าราชการ นะครับวัดชัยโยวรวิหาร พรสงฆ์ก็แบ่งปันให้ทุกคนละครับ คือ เอฟ ซี ทุกคนก็เหมือนญาตินะ เพื่อนสนิทกัน ชอบบูชาไปไม่บูชาก็ไม่เป็นไร ทักทายกันได้พูดคุยกันได้เป็นเรื่องปกตินะ พรสงฆ์ก็ มีหน้าที่ ก็แบ่งปันนะนะ เขาเรียกว่าชอบก็บูชาไปถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอ้าวครับเนื้อทองอ้าวโอ้โหดัง ทองปลังอย่างนี้ล้างมานานแล้วนะเนี่ย ทองคำเนี่ยข้างหลังเป็นพญาครุฑนะ อำนาจบารมีครุฑที่ชัดเจนสวยงามมากโอ้แค่ทำนี่ก็ยากแล้วนะ องค์นี้นะ อยู่ที่คู่บุญนะถ้ามีบุญก็จะได้อ้าว องค์นี้เป็นสมเด็จ ที่ดำๆเนี่ยก็คือมีสูตรเขานะ เขาเรียกว่าเนื้อสตะโลหะนี่จะมีเงินทองนาคตะกัว นะทองแดง แล้วก็ยังมีแร่ดีบุตรอะไรผสมมาอยู่อยู่ในในองค์พระเดียวกันเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยนะ องค์นี้สวยงามนะข้างหลังนี่เป็นพิมพ์จักรพรรดิด้วยนะ ข้างหลังนี่เป็นภาษาจีน ภาษาจีนแปลออกมาแล้วนะคุณตีสองก็บอกว่า องค์นี้แปลออกมาว่า พระพุทธเจ้านะนี่นี่นี่ ข้างหลังนี่เป็นพระพุทธเจ้านะ เนื้อ ทองคำนะ สมเด็จพุทธจารย์โตแปรธาตุนะออกมาเลยใส่ เอาดิปรกโพนะ ปรกโพ ปรกโพทองคำกันนะครับสตะโลหะนะ เข้าใจกันผิดนะครับ เดี๋ยวจะว่าเป็น อย่างนั้นอย่างนี้นะพรสงฆ์ก็ จัดให้ชม ตามแบบของพรสงฆ์แหละครับ พี่สมนึกก็ได้ไปเนี่ยแม่ก็แขวนติดตัวตลอดเลย ดีอ่ะเขาว่างั้น คิดอะไรสมความมุ่งมั่นทุกอย่างเนี่ยอ่าสำลิดผลเพราะว่าเขาเป็นทองสำริดอยู่ในนั้นอยู่แล้ว นี่เนื้อผงใบลานนะองค์นี้นะ เจ้าพระคุณเอ้ยนะ มืดนะอากาศโอ้โห พรสงฆ์ก็ถ่ายทั้งมืดๆแต่แหละครับอืม ขอบคุณด้วยน้ำใจไมตรีนะ ข้างหลังมีตารัชกรด้วยนะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ไปบางคนก็ได้ไปแล้วก็มีนะ พูดถึงสมาชิกใหม่ เอฟ ซี ใหม่ อ่าที่ยังไม่ได้ก็พรสงฆ์ก็แบ่งให้ ขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ เขาเรียกว่าการสะสมบุญเนี่ยนะที่ผม ท่องเช้าๆว่าทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความอันนี้หลัง ปูไต่นะ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์อะไรเนี่ยนะ เราจะไม่ประมาทในการสร้างบุญและทำบุญกันนะครับ คนเราเนี่ยทำบุญทำทาน วันละนิดวันละหน่อยเนี่ยถือว่า ท่านก็ เป็นผู้โชคดีแล้วนะ บางคน ไม่ได้ทำเลยก็ยังมีนะ นะ อยู่มาจนอายุจนป่านนี้แล้ว เยอะใส่บาตรก็ใส่กันตรงไหนว่าวันหนึ่งมีวันอะไร พรุ่งนี้บอกให้เลยนะเป็นวันพระใหญ่ ขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยกลางเดือนอะไรอ่ะเนี่ย เดือนหกใช่ไหม วันวิสาขบูชาเนี่ยเอาเอาวันวิสาขบูชานะ ไปทำบุญพรุ่งนี้พรสงฆ์หยุดวันหนึ่งอ่าไม่ได้ไปทำบุญหรอก ไม่ได้มาถ่ายทำพระขออภัยนะ จะจะไปทำบุญให้ภรรยาเขาซะหน่อย ภรรยาเสียชีวิตก็ต้องไปทำบุญให้เขาเนาะ วันวิสาขบูชา โอ้วัดวารามก็เตรียมกันแล้วละป่านนี้นะ ข้าวหนมนมเนย จัดเตรียมใส่ปิโตไปใส่บาตรทำบุญ ฝากเอาไว้กับพระศาสนา นะอะไรแต่อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ต้องทำมากเอาแค่ทำที่เรามีนะ วันวิสาขบูชานะ พี่น้องใคร องค์นี้พิมพ์ไกเซอร์นะองค์ที่สมเด็จ เนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเสด็จประพาสป่าเอ้ยประพาสยุโรปขออภัย <laughs> ประพาสป่าเนี่ยมา พระเวสสันดรนะ <laughs> นะครับเอาดิว่าไปนะฮะ ตามเรื่องนะเอานะครับชมพระพรสงฆ์แล้ว ถูกใจก็ทักทายมา ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก นะครับ มีเนื้อขาวเนื้อดำนะ องค์นี้เนื้อลายนะ ลายสังคโลกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ พี่ เสน่ห์ ส่งพระไปให้ สงสัยจะลงสวปีนี้สวสมัครเยอะนะ ที่ผมทราบข่าวมาเนี่ยสวเขา โหวตกันเองนะชาวบ้านอย่างเราไม่ได้สมัครไม่ได้โหวตนะ ให้สวเขาโหวตกันเองเลือกกันเอง วุฒิสภากรรมาธิการวุฒิสภา เนี่ยของประเทศไทยปีนี้นะ คงจะคึกคักอ่ะผู้สมัครก็เป็นแสนนะเขาว่างั้นนะ อ้าวดีแล้วครับดีมากๆเลยแล้วกันนะ พี่เนสมัครเขาด้วยปะล่ะ สมัครก็ราธนาพระสมเด็จเด พุทธังรัตนานังนะอาจจะได้เป็นสวก็ได้นะพี่เนเขาราชการใหญ่ ใครจะไปรู้นะ บุญวาสนามีพระสมเด็จดีๆ รัตนาสมเด็จโต สมเด็จโตเนี่ยท่านจะไปอยู่กับคน มีพลัง อยู่กับคนมีศีลห้านะ คนไหนมีศีลห้า จับจิตจับใจนะ มี เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ท่านก็จะไปอยู่นะ เชื่อลองดูฮะนี่พรสงฆ์เนี่ย เลี้ยงสุนัขหลายร้อยตัวเนี่ย ก็โดยบุญบารมีของสมเด็จนี่แหละช่วยนะ คนอื่นไม่ได้มาช่วยเลย นะสมเด็จโตนี่แหละช่วย ข้าราชการเลย จะเลือกตั้งกันอีกแล้วอบจงอบจ นายกนายกก่อนจะเลือกตั้งก็โอ้ยหมาจรจัด จะดูแลกันอย่างดี เอาเข้าจริงเขาไม่เห็นมีใครมาสนใจ สักบาทสักสลึง ที่ช่วยจริงๆไงนี่ไงพระสมเด็จโต พรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามเนี่ยช่วยแท้แน่นอนเลย เนี่ยคนนี้นะ นี่สมเด็จโตนี่ช่วย อันนี้แก่งดุจงาช้างเลยนะครับ พระวัดระฆัง โฆสิตารามนะ ในยุคของพรสงฆ์นะ สอบถามได้ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หก นะ ได้ตังค์อันแรกเลยนะครับเนี่ยเป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดบะเนี่ย นะ วันนี้ต้องซื้อหัวอาหารอีกสองลูก เดือนนึงใช้แปดลูกนะ อาหาร เนี่ยครึ่งกระสอบวันวันหนึ่ง นะ ไปเลี้ยงไปคลุกกับข้าวแล้วก็ไก่ วันละห้าสิบโลคลุกกับข้าว แล้วก็ไปให้สุนัขจรจัดข้าวสิบถัง จะพอดีเป๊ะเลยสูตรของพรสงฆ์นะ ต้มไก่ให้เละนะ ค่าใช้จ่ายก็วันละเป็นพันนะ ได้ตังค์นี่แหละสมเด็จโตพระราชทานให้ มองไม่เห็นใครเลยมองเห็นพุทธจารย์โตนี่แหละ ท่านเมตตาให้จริงๆ กราบ ท่านได้สนิทใจเลยก็แล้วกันนะนะกราบเท้าได้สนิทใจเลย สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีพรสงฆ์ได้นะคนอื่นไม่รู้นะยังไงไม่รู้ พรสงฆ์ได้จากสมเด็จโต เนี่ย คนอื่นบูชาพระสมเด็จโตจากประจารย์สงฆ์พรสงฆ์ไป พรสงฆ์ก็ได้ นะเมื่อวานไม่รู้ใครมาซื้อของ มาซื้อไอ้นู่นซื้อไอ้นี่ ผู้หญิงด้วยนะ หน้าตาดีด้วย มันอยู่ๆยกมือไหว้บอกหวัดดีอาจารย์ ไอ้เราขายเครื่องสังฆภัณฑ์เต็มร้านเลยนะ อ้าวบอกหวัดดีครับ อาจารย์จัดไอ้นี่ให้หนูหน่อยเครื่องสรภูมิขึ้นศาล ก็จัดจัดเข้าไป เราก็จะถามมันว่าเอ๊ะมันเรียกเราอาจารย์เราไม่ได้เป็นอาจารย์ มันเรียกอาจารย์นะ นะ หวัดดีหวัดดีอาจารย์พรสงฆ์ว่างั้น นะอีวันอีวันที่แฟนผมเสียเขาก็ไปนะผมจำได้ผู้หญิงคนนี้นะ ไปกับสามีเขาสามีเขาก็เรียกผมอาจารย์เหมือนกัน มาด้วยกันสองคนหวัดดีอาจารย์ บ้านี่เป็นอาจารย์แล้วทีเนี้ยเนี่ยเราเนี่ยเนาะ ไม่ได้เป็นหรอกครับเป็นคนแค่เลี้ยงหมา ทำบุญตักบาตรนะ เลี้ยงหมาจบได้ไปก็ส่วนหนึ่งก็จะไปสร้างบอกเอาไว้หลายรอบไปนะ สร้างสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตาราม นะหน้าตักกว้างสิบเจ็ด เมตรอ่า สูงยี่สิบห้าเมตรนู่นเนี่ยนะกว้างสิบเจ็ดเมตรนะ วัดบางหลวงหัวป่าร้างนะ หน้าคลองเปรมนะใครว่างก็มาทำบุญกัน ไปทำบุญที่วัดด้วยนะไม่ต้องมาทำกับผมนะ ไอ้ส่วนใครบูชาพระผมเนี่ยผมก็จะไปสร้าง สร้างกุฏินะกุฏิสงฆ์ด้วยนะตายไปแล้วจะได้มีที่อยู่พี่มณะก็ให้มาสร้างกุฏิสร้างไปแล้วนะ พี่มณะตายไปมีที่อยู่แล้วนะ สร้างกุฏิสงฆ์ นะก็สร้างโบสถ์เนี่ยหน้าตักกว้างสิบสองเมตรยาวสิบห้าเมตรสร้างหอกอง หอระฆังเอา สร้างหลายๆอย่างเลยนะจะได้มีที่อาศัย สร้างหอกองหอระฆังจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดัง นะพี่เนนะ จะได้ดังเป็นสวลงสวปะผมดูพูดเล่นไปงั้นนะ อยากให้พี่เขาลงเชียร์เราเชียร์ ถ้าพี่เขาลงก็ได้อยู่แล้วนะพี่ก็เป็นคนดี เป็นลูกศิษย์สมเด็จโตด้วย ขออนุญาตขออภัยนะพี่ผมพูดไปอย่างนั้นนะ เออ อยากให้พี่ลง แต่พรสงฆ์เนี่ย นะขอบพระคุณท่านมากนะที่ชมรายการพรสงฆ์ นะนะครับ สร้างสมเด็จโตแล้วก็จะไปสร้าง อะไรอีกอะนะ หอกองหอระฆังสมเด็จโต สร้าง พี่นี่ก็น่าลงนะพี่กิติน่าลงสวนะ กิติพิษนะไม่แน่นะจังหวัดอุดรนะจะมีสวสักคนก็ได้นะ อยากให้ลงจังเลยพวกเรา นะ เป็นเป็นสวเขา จะได้มีตังมาช่วยพรส่งเลี้ยงหมา <laughs> พี่เนด้วยนะครับประกอบพระคุณ พี่เนเขาเขานครราชสีมาใช้สวหลายคนอยู่นะมีสิทธิ์ได้นะลงนะ อยากให้ลงนะไม่ได้ลงแล้วไม่ลงไม่รู้นะอยากให้ลงเอ้าพิมพ์ที่สวยเอาวันนี้ขอทุกท่านโชคดี มีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครนะครับให้ร่ำให้รวยเป็นเจ้าคนนายคนนะพี่นะ มีเงินมีทองก็มาช่วยพรส่งเลี้ยงหมาก็มั่ง นะครับ พรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่เป็นวันสัมมนะปีหนึ่งมีครั้งเดียววันพระใหญ่ๆนะ เป็นพระวันพระไอเนี่ย วันพระ เขาเรียกว่าพระวิสาขบูชาเนี่ย พระสงฆ์องค์เจ้า มาก็เต็มวัดแน่นอารามเลยก็แล้วกันเนี่ยนะ อ้าวชมอีกปกโพสักองค์นะองค์สุด วันนี้อ่ะทุกท่านมีมีโชคดีมีความสุขนะคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครเอาเดี๋ยวให้ชมพิมพ์พิเศษสักองค์ นะ ร่ำรวยร่ำรวยด้วยกันทุกคนอ้าวพิมพ์นี้นะมีคนอยากได้เยอะเนี่ยพระองค์เนี้ย ใครจองก่อนได้ก่อนนะ ศูนย์แปดหก ศูนย์หนึ่งแปด สามเจ็ดสองหกนะ โชคดีร่ำรวยนะครับมีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ